สวัสดีค่ะ รอบนี้นะคะ จะมาสาธิตวิธีการตรวจสอบแอลกอฮอล์นะคะ ที่แต่ละบ้านมีใช้ในสถานการณ์ที่ไวรัสโควิดระบาดอยู่ณปัจจุบันนะคะ ก็ที่เรามีกันอยู่ปัจจุบันเราไม่รู้หรอกนะคะว่าแอลกอฮอล์ที่เราได้มามีคุณภาพแบบไหนนะคะ เราก็จะมีแอลกอฮอล์ที่แยกออกมาเป็นสองชนิดนะคะ ก็คือจะเป็นเอทานอลกับเมทิลแอลกอฮอล์นะคะ กลุ่ม กลุ่มที่เราเอามาใช้กลุ่มแรกสำหรับ food grade หรือว่าเกรดที่ปลอดภัยนะคะ สกัดจากผลไม้หรือว่าสกัดจากอาหารที่สามารถผลิตแอลกอฮอล์ได้ ก็จะเป็นกลุ่มของเอทิลแอลกอฮอล์หรือไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์นะคะ ก็คือจะเป็นกลุ่มแอลกอฮอล์ที่เอามาทำสเปรย์นะคะ สเปรย์แอลกอฮอล์แบบนี้นะคะ แล้วก็อีกบางส่วนก็จะมีเอามาทำเป็นเจล ลักษณะของเจลนะคะ ก็จะปรับแบบนี้เลยใสๆนะคะ จะเป็นเจลแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราไม่รู้เลยว่าปัจจุบันแอลกอฮอล์ที่เอามาใช้ให้เราเนี่ย เอามาจำหน่ายให้เราเป็นแบบไหน เพราะว่าบางแหล่งก็ไม่รู้ที่มานะคะ มีสลากปิด แล้วก็ไม่รู้เลขจดแจ้ง บางทีมีการสวมสิทธิ์มีอะไรบ้างนะคะ เราได้เทคนิคการตรวจสอบแอลกอฮอล์จากคณะวิทยาศาสตร์ของจุฬามานะคะ ก็เอามาลองทดสอบดูแล้วก็เทียบกับแอลกอฮอล์แล้วก็เจลล้างมือที่เราซื้อมาจากแหล่งที่เชื่อถือได้นะคะ เป็นบริษัทที่เป็นของคนไทยนะคะ ก็มีอย.มีเลขจดแจ้งเรียบร้อย แล้วผลการทดสอบก็สามารถชี้ชัดได้ค่อนข้างชัดเจนนะคะ อุปกรณ์มีไม่กี่อย่างนะคะ ก็จะมีด่างทับทิมนะคะ ด่างทับทิม แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ น้ำส้มสายชู เพราะว่าตัวน้ำส้มสายชูเนี่ยเอามาเป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะคะ แล้วก็แอลกอฮอล์ที่เราจะเอามาทดสอบนะคะ ในรอบนี้เราไม่ได้ระบุยี่ห้อเนาะ แต่ว่าอันนี้เป็นแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นเอทานอล ก็จะให้ผลการทดลองที่ชัดเจนนะคะ บรรจุใส่หลอดอย่างนี้มาจะได้ไม่ต้องพาดพิงใครเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะว่าทดสอบแบบไหน การทดสอบนะคะ เราก็จะใช้ด่างทับทิมประมาณ หนึ่งถึงสอง เกล็ดนะคะ แล้วก็ผสมกับน้ำส้มสายชูประมาณ สาม มิลลิลิตร นะคะ ใช้วัดปริมาตรยังไง ถ้าใครมีไซลิงแบบนี้นะคะ ไซลิงแบบนี้ หรือที่เป็นตัวที่บ่งบอกขนาดปริมาตรได้นะคะ ก็เอามาดึงสารละลายได้เลยนะคะ ตัวนี้มันจะบ่งบอกว่ามี สามร้อย สองร้อย ก็ใช้ สามมิลลิลิตร นะคะ สำหรับตัวน้ำส้มสายชู เดี๋ยวจะผสมให้ดูก่อนนะคะว่าได้ยังไงบ้าง เดี๋ยวเราเริ่มผสมเลยนะคะ เราได้ตัวสารละลายนะคะ น้ำส้มสายชูกับด่างทับทิมแล้ว ก็การผสมไม่ยากนะคะ ใช้แค่น้ำส้มสายชูประมาณ สามมิลลิลิตร นะคะ หรือว่าใครที่ไม่มีนะคะ อุปกรณ์ใช้ช้อนเล็กๆ อันนี้เป็นช้อนตักไอศครีมนะคะ เล็กๆ ก็ตวงประมาณ ไม่ต้องเต็มช้อนนะคะ ก้นๆช้อนแล้วก็ใส่เกล็ด ของด่างทับทิมไปเกล็ดเดียวเท่านั้นเองนะคะ พอแล้วก็ละลายให้เข้ากัน ทีนี้เราก็ต้องมาทำตัวเทียบ อันนี้คือตัวเทียบที่เราจะใช้นะคะ เราก็ทำการดึงสารออกมานะคะ แล้วก็ใส่ช้อน วัสดุที่เทียบนะคะ ควรจะเป็นสีขาว เพราะว่าเวลาที่ผลออกมาแล้ว มันจะเห็นผลที่ชัดกว่า ตัวที่เป็นแอลกอฮอล์ เอทิลแอลกอฮอล์นะคะ ก็จะให้ สี ส้มอิฐนะคะ หรือว่าประมาณสีตะกอนสีสนิมออกส้มๆนะคะ ในเวลาประมาณ ห้า นาที นะคะ แต่ถ้าเกิดที่เป็นไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์นะคะ ตัวนี้ก็จะประมาณ หนึ่ง นาทีก็จะเปลี่ยน เดี๋ยวดึงสารให้แป๊บหนึ่งนะคะ เอาไว้เป็นตัวเทียบสำหรับดูสีว่าสีดั้งเดิมของสารเป็นยังไงบ้าง อ่ะ เราได้มาแล้วนะคะ ก็ฉีดลงไปเลย ใครไม่มีอุปกรณ์ที่เป็นเข็มฉีดยานะคะ ใช้ช้อนหรือว่าใช้ใช้หลอดดึงมาเลยก็ได้นะคะ มาเป็นตัวเทียบ อันนี้เป็นตัวเทียบสีเฉยๆนะคะ ก็เบาๆมือ อ่า เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ออกสีชมพูชมพูบานเย็นแบบนี้นะคะ ก็วางไว้ที่ตัวเทียบ ส่วนอีกอันหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแอลกอฮอล์นะคะ รอบนี้เป็นแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เอามาอีกหนึ่งอัน เดี๋ยวเอาแอลกอฮอล์ให้ดูนะคะ เดี๋ยวตวงให้แป๊บนึง แอลกอฮอล์ที่ใช้ประมาณ สาม มิลลิลิตรเหมือนกันนะคะ สามมิลลิลิตร เดี๋ยวขอตวงให้เลยนะคะ อ่ะ เราจัดการแอลกอฮอล์ให้แล้วฝั่งขวานะคะ ฝั่งด้านนี้ ฝั่งด้านนี้จะเป็นแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นเอทานอล เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฝั่งซ้ายจะเป็นน้ำส้มสายชูผสมกับด่างทับทิม เดี๋ยวต้องดึงให้ ตัวนี้จะใช้ฝั่งขวาที่เป็นแอลกอฮอล์นะคะ เราจะใช้ประมาณ สาม มิลลิลิตร นะคะ หรือ สาม ซีซี แล้วก็ตัวเทียบ ทีนี้ตัวสารละลายที่เราจะดึงมาใส่นะคะ ก็จะประมาณ หนึ่ง ซีซี พอนะคะ ต้องแยกเข็มให้เพราะว่าเดี๋ยวสารจะผสมกัน สงสัยมีหลายๆคนสงสัยว่าทำไมต้องเปรียบเทียบระหว่าง แอลกอฮอล์ว่ามันเป็นยังไงนะคะ แอลกอฮอล์ในกลุ่มที่เป็นเมทิลแอลกอฮอล์เนี่ย มันเป็นแอลกอฮอล์ที่ใช้ในอุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีพิษ ต่อผิวหนังต่อระบบหายใจนะคะ ในการสูดดมเข้าไป ในกรณีที่การซื้อแอลกอฮอล์หรือเจลแอลกอฮอล์มาใช้โดยที่ไม่ทราบว่าคุณภาพของแอลกอฮอล์ที่เอามาใช้เป็นอะไร มันจะเกิดโทษมากกว่าที่เราจะป้องกันไวรัสได้ เมทิลแอลกอฮอล์นะคะ มันเป็นแอลกอฮอล์ที่กินไม่ได้ ถ้าเป็นเอทิลนะคะ ที่เอามาทำเป็นเอทานอล กลุ่มนี้จะสามารถรับประทานได้นะคะ แต่ว่าต้องอยู่ในปริมาณแอลกอฮอล์ที่เหมาะสม เราได้มาแล้วนะคะ อันนี้ประมาณหนึ่งซีซีนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการหยอดลงไปในสารละลายของแอลกอฮอล์ ถ้า ถ้าเปลี่ยนสีเป็นสีส้มสีสนิมนะคะ ในเวลาประมาณ หนึ่ง นาที ก็จะเป็นไอโซโพรพิลนะคะ แต่ถ้าเกิดอยู่ที่ ห้า ประมาณ ห้า นาทีนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแอลกอฮอล์ที่เป็นเอทานอลนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นเมทิลแอลกอฮอล์ตัวที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ถึงจะเปลี่ยน เราไม่ต้องคนเขานะคะ อาจจะแค่แกว่งนิดหน่อย จะเห็นว่าเริ่ม เริ่มเป็นออกเป็นสีส้มนะคะ ให้ดูจากด้านซ้าย ด้านซ้ายจะเป็นตัวเทียบนะคะ และด้านขวาก็จะเป็นตัวที่ทดสอบนะคะ จับเวลานะคะ ตอนนี้ยังไม่ถึง สี่สิบ วินาที จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ เริ่มมีตะกอนที่เป็นสีส้ม หรือว่าน้ำแอลกอฮอล์เริ่มเปลี่ยนเป็นสีออกสนิมนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นสีส้มชัดเจนแบบนี้ ก็แสดงว่าตัวนี้เป็นกลุ่มแอลกอฮอล์ที่เอทิลแอลกอฮอล์นะคะ หรือไม่ก็เป็นไอโซโพรพิล ซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะ สามารถเอาไว้ชำระฆ่าเชื้อได้นะคะ อย่างปลอดภัย เราไม่มีตัวเทียบที่เป็นเมทิลให้นะคะ แต่ว่าเมทิลเนี่ย จากที่ดูการทดสอบหลายๆที่ ก็จะให้ผลที่เป็นสีลักษณะแบบนี้ แต่เวลาจะนานมาก ประมาณ ยี่สิบ นาทีถึงจะเปลี่ยนนะคะ ไอ้ตัวนี้แป๊บเดียวไม่ประมาณ หนึ่ง นาทีก็คือเปลี่ยนแล้วนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มแอลกอฮอล์ที่ใช้ได้ ส่วนเจล ใครที่สนใจแบบเจลนะคะ ตัวเจลเนี่ย ตัวเจลแบบนี้นะคะ มันค่อนข้างตรวจสอบยาก เพราะว่าในสารละลายที่ทำเจล มันจะมีองค์ประกอบของส่วนประกอบเนี่ยเยอะมากนะคะ เดี๋ยวจะขอปิดให้ละกัน โอ้ปิดยาก อ่ะ ปิดอย่างนี้ละกันเห็นไหม เห็นยากเนาะ เดี๋ยวขอซูมให้ละกันนะคะ ไปลองดูแล้วกัน มันจะมีบอกนะคะเนี่ยเจลเนี่ยเป็นเอทิลแอลกอฮอล์มีน้ำ มีกลีเซอรีนนะคะ มีโพลีคาร์บอเนต มีโพรพิลีนไกลคอล มีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสารเหล่านี้นะคะ มันจะทำให้ผลการทดสอบลักษณะแบบนี้เนี่ยจะค่อนข้างเพี้ยนนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเลือกซื้อแอลกอฮอล์เจลนะคะ คุณควรจะเลือกซื้ออันที่มีเลขอย.นะคะ มีเลขจดแจ้งให้เรียบร้อย เราจะได้มั่นใจกับการใช้งาน เพราะว่าในยุคนี้แอลกอฮอล์แพงมากและหายากมากนะคะ มันก็เลยต้องตรวจสอบเอง บาง บาง บางแหล่งที่เราได้ตัวแอลกอฮอล์แบบที่เป็นน้ำมาจะเอามาทำเป็นสเปรย์เจลใช้นะคะ ก็ควรจะเอามาทดสอบแบบนี้ก่อน อ่ะ อย่างนี้นะคะ เขามีเลขจดแจ้ง มีวันที่ มี manufacturing date นะคะ มี expire date ให้เรียบร้อย มีเลขจดแจ้ง มี lot number ให้นะคะ อันนี้ก็จะมาจากบริษัทที่เชื่อถือได้นะคะ อันนี้เป็นของแบรนด์คนไทย แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเวชภัณฑ์นะคะ ที่เราซื้อมาใช้ ส่วนแอลกอฮอล์ที่เป็นสเปรย์ อันนี้ก็แบ่งมาจากจากหลอดใหญ่นะคะ ก็มาใส่เป็นหลอดเล็กๆ แบบนี้ก็ทำให้การใช้งานมั่นใจขึ้นนะคะ ใครไม่มั่นใจก็เอามาทดสอบประสิทธิภาพอย่างที่เราทำนะคะ ง่ายๆ แค่ประมาณ สองสาม อย่างนะคะ ก็จะมีด่างทับทิม ซองนี้ สิบสอง บาทนะคะ ใช้แค่เกล็ดเดียวเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ ก็แค่ สิบสอง บาทเท่านั้นเอง คุณก็จะรู้สึกหายกังวลปลอดภัยว่าสิ่งที่คุณใช้มันไม่เป็นอันตรายต่อตัวคุณนะคะ ก็จบการสาธิตการตรวจสอบแอลกอฮอล์แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ